เดี๋ยวใจเย็นมาจากไหนมาจากไหนกัน
ผมผมมาจากนี่นะครับ
โมใจเย็นโมไม่ แป๊บนึงเฮ้ยอย่า
เอาเรามาก่อนพี่
แล้วทำไม อ่า
ไม่ผมผมเอาเก้าอี้มานั่งแล้วผมเขาบอกว่าให้เอาไปยกไปคืนอะไรยกไปคืนแล้วผม
แล้วแล้วแล้วมันใช่ไหมพี่เขายิงคนฟาด
แค่เอาเก้าอี้ไปนั่ง
เอามาเดี๋ยวยัดแม่ใจโลกวยเลยสัตว์
เราคนที่ไหน
อะไรก็พี่
ไม่เอามาเที่ยวเรามาไกลบ้านนี่ก็อยู่ไกลบ้าน อย่ามีเรื่องเลยโดนจบโดนจับไม่สนุกนะ เออไม่เอาแล้วแกก็คนที่นี่
แต่เขามาทำมุกกว่า
เออเข้าใจเข้าใจใจเย็นๆเออไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกมันก็ได้เพราะเด็ก ไม่เคยมาอยู่ที่นี่ไม่รู้เรื่อง โอ้จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย อย่าได้เรื่องเลย
ไปแล้ว
อย่า